ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม ทำดีแทบตาย สุดท้ายกลับกลายเป็นร้าย อาตมาเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ มีชาวนาคนหนึ่ง ขยันขันแข็ง ทำนาทั้งวันทั้งคืน หวังว่าจะได้ข้าวดี แต่สุดท้ายฝนก็ตกหนัก น้ำท่วม ข้าวเสียหายหมดสิ้น เขาเสียใจมาก ท้อแท้สิ้นหวัง แต่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า สัมมปปธานสี่คือหนทางเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ หนึ่ง คือสังวรปธาน ระวังอย่าให้ความชั่วเกิดขึ้น สอง ปหานปธาน ละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว สาม ภาวนาปธาน ทำความดีให้เกิดขึ้น สี่ อนุรักขณาปธาน รักษาความดีที่เกิดขึ้นแล้ว ชาวนาคนนั้นเริ่มต้นใหม่ด้วยการศึกษาเรื่องการปลูกข้าวที่ทนต่อน้ำท่วม เขาเรียนรู้ที่จะระบายน้ำและปรับปรุงดิน เขาไม่ยอมให้ความท้อแท้ครอบงำ สุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จได้ข้าวมากกว่าเดิมเสียอีก ญาติโยมทั้งหลายจงจำไว้ว่าทุกปัญหามีทางออก ขอเพียงเราไม่ยอมแพ้ ใช้สติปัญญาและลงมือทำอย่างถูกต้อง แล้วร้ายก็จะกลายเป็นดีได้ ลองนำหลักสัมมปปธานสี่ไปใช้ในชีวิตประจำวันดู แล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เจริญพร